สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel การกราบไหว้บูชาเนาะมันก็คือการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ไหว้เพราะว่า เราเคารพนะเรา respect อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการใช้ชีวิตส่วนการไปกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันคือความศรัทธา ความเชื่อบางคนมาขอเลขเด็ดนะครับแล้วถูกแต่คุณก็ต้องมาแก้บนใช่ไหมครับ เราจะไม่รู้เลยว่า อะไรที่มันทำให้เราเนี่ยดีขึ้น นะครับสุดท้ายแล้ว การไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจเมื่อเรา มีสิ่งที่จะลงใจเราแล้วเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท แล้วก็พยายามที่จะทำชีวิตของเราให้ดีขึ้นการกราบไหว้ก็คือการทำให้เราสบายใจไม่ได้เกี่ยวกับงมงายนะครับเพราะ เราสบายใจแบบของเราแล้วยังไง จริงไหมครับ ก่อนที่จะ ไปดูความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณเนาะ เรามาดูประวัติก่อน ประวัติความเป็นมาและตำนานนะครับย้อนกลับไปหลายร้อยปีนะครับตำนานได้เล่าว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลนะครับจตุโลกบาลจตุโลกบาลใช่ไหมฮะแบบไหน <laughs> ท้าวจตุโลกบาลนะครับ ทั้ง4เนี่ยทั้งหมดที่มีหน้าที่ในการดูแลปกป้องและคุ้มครองโลกมนุษย์นะฮะ อดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณ ครั้งที่ยังเป็นมนุษย์เนี่ยท่านเป็นพราหมณ์มาก่อนคุณรู้หรือเปล่า เป็นพราหมณ์เป็น พราหมณ์ที่ มีนิสัยแบบนิสัยดีนิสัยใจบุญนะครับมันทำกุศลและคอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะฮะเพื่อนมนุษย์ทุกคนเนี่ย ท้าวเวสคือช่วยหมด ท่านได้เปิดโรงงาน ค้าขายหีบ นะครับหีบอ้อยหรือเปล่า จนกลายเป็นมหาเศรษฐีจากความดีและความสามารถที่มีมากเลยนะฮะ ท่านไม่ได้เห็นคุณค่าของเงินในมุมมองที่มนุษย์คนอื่นเห็นเมื่อได้เงินทองมาไม่ว่าจะจำนวนมากน้อยเท่าไหร่นะครับท่านจะบริจาคให้กับบุคคลยากไร้ ทำแบบเนี้ยมานานทำแบบเนี้ยมาเสมอเลยนะจนกระทั่งพระพรหมและพระอิศวะเนี่ย นะครับ ได้มองเห็นและให้พรความเป็นอมตะแก่ท่าน นะครับจนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะเป็นเทพแห่งความร่ำรวยนั่นก็คือได้กลายเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพีทั่วแผ่นดินนะ การบูชาท้าวเวสสุวรรณอะเห็นแพรวๆกับน้องซันเขาไหว้เนี่ยอะมันมีดีอย่างไรประโยชน์คืออะไร หลายคนไม่รู้ไงแล้วบางคนก็ลบหลู่ด้วยนะ จริงๆไม่ควรลบหลู่ความเชื่อนะเหมือนเรื่องพญานาคงมงายคุณห้ามพูดเด็ดขาดนะครับ ห้ามพูดเด็ดขาดเพราะว่า การเชื่อนะครับแล้วก็สิ่งจรรโลงใจต่างๆที่บางคนไปขอแล้วได้ทำแล้วสบายใจแล้วมันได้จริงๆ เขาก็ไปแก้บนกันนะครับมันเหมือนเป็นการผูกจิตเราฝึกจิตเราให้เราเนี่ยเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความนิ่งมีสติแล้วก็ ไม่เอาเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีไปเล่าต่อๆกัน เพราะว่าใจมันต้องมาสงบนิ่งที่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นก็คือที่พึ่งทางใจไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นอย่างเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับหรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนถึงขั้นแบบเอากุมารมาเลี้ยงเลยก็มีซึ่งมันก็แล้วแต่ ทุกอย่างคือเปิดเสรีแล้วครับใครอยากจะทำอะไรก็เชิญตามสบายเอาที่สบายใจถ้าทำแล้วมันดีกับชีวิตคุณก็แค่ทำต่อไป เชื่อในตัวคุณ believe yourself เชื่อในตัวคุณนะครับ การบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถึงเป็นเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยไง ความปังนะฮะความแบบดีมากๆอ่ะคือนอกจากที่เรากล่าวถึงยังมีตำนานเกี่ยวกับ ท้าวเวสสุวรรณอีกมากมายเลยนะฮะ ท่านเป็นองค์เทพที่มนุษย์หลายสัญชาตินับถือชาวจีนเนี่ยเขาจะเรียกท่านว่าไฉซิงเอี้ยนะครับตามหลักทางพระพุทธศาสนาจะเรียกท่านว่า ท้าวไพศพ นะก็เอาสิ่งดีๆมาบอกต่อกันแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนยังไม่รู้นะเราก็เล่าสู่กันฟัง บางคนก็บูชาท้าวเวสสุวรรณนะฮะตามสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพื่อเพิ่มความปังแบบคูณ10อะไรอย่างนี้นะฮะ มีที่ไหนอะครับมันจะมีที่ วัดจุฬามณีปะ วัดจุฬามณีเนี่ยคือมีการเปิดให้กับ เหล่าผู้ที่มีใจศรัทธาเข้ามากราบบูชาท้าวเวสสุวรรณเยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วก็โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคืออัดแน่นไปด้วยผู้คนที่หลั่งไหลไปตามศรัทธานะครับไปบูชาที่วัดนี้ทางวัดจะมีเครื่องบูชาวางขายทั้งธูป ดอกกุหลาบเทียน ดอกไม้ต่างๆนะคือเอาง่ายๆคือคุณไม่ต้องพกไปอ่ะเขามีพร้อมนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะวัดพังม่วงก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับก็จะ เปิดให้เช่าวัตถุมงคลด้วยนะ <laughs> ช่วงนี้พักหมอลำแป๊บหนึ่งคือเป็นช่วงของความเชื่อเพราะว่าเห็นแพรวๆกับซันไงก็คือเขามาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณบางคนก็ ไหว้ไปทำไม บางคนก็พุทธวจนะใช่ไหมครับแอดดิวเนี่ยพุทธวจนะนะ นะครับฟังคึกฤทธิ์บ่อยฟังคึกฤทธิ์บ่อยมากนะครับแล้วเราก็ดูศึกษานะครับแต่ พระพุทธเจ้าไม่สอนให้เรา ไปตัดสินคนอื่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคลาภ พระพุทธเจ้าสอนในหลักความเป็นจริงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นอะไรที่มันทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใคร ไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเลยฉะนั้นแพรวพราวกับซันเนี่ยเขาก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ รู้สึกว่ามันจะลงจิตใจมันทำแล้วมันสบายใจทำแล้วอาจจะได้อะไรในเมื่อถ้าได้แล้วมันก็จะเป็นความโชคดีพาคนอื่นมากราบไหว้เพื่อให้จิตใจเราเนี่ยนิ่งเมื่อจิตใจเรานิ่งเนี่ยเราก็จะไม่ฟุ้งซ่านไม่ไป คนนั้นคนนี้จุกจิกจู้จี้นินทาคนนั้นนินทาคนนี้เห็นไหมเขาถึงมีหลักยึดเหนี่ยวไงครับเมื่อมีหลักยึดเหนี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ใจร่มมากกว่าเดิมนะครับเป็นคนที่มีสติมากขึ้นกว่าเดิมนะบางคนชอบนินทาชอบเมาส์เนี่ยเอาง่ายๆสมัยเนี้ยแค่แม่ชีบางคนน่ะ นุ่งขาวห่มขาวอ่ะบางคนยัง เกาะกลุ่มกันอยู่เลยนะครับ บางคนนะเกาะกลุ่มกันนินทาอยู่เลยซึ่ง มันจะมีประโยชน์อะไรกับการบวชถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีที่พึ่งเนี่ยเหมือนกับการที่ พระรูปหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปเพื่อที่จะกราบไหว้บูชาการนั่งมองพระนานๆนะครับพระที่เป็น พระรูปปั้นนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ อิ่มเอมหัวใจทำให้เรารู้สึกมีสติมีความนิ่งมากขึ้นที่เราเห็นพระก็ทำกันอะเนาะไปไหว้พระมีห้องพระนะครับมันดูศักดิ์สิทธิ์มันดูขลังมันดูแบบ มีพลังในการที่จะสร้างความดีแล้วก็จะสร้าง อะไร หลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเรียกว่าโปรเจกต์วันนี้พระก็มีโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ในสร้างศาลาโปรเจกต์ที่จะทำอะไรที่มันแบบมันดีขึ้นโปรเจกต์การสร้างสระน้ำหรือจะสร้างศาลาวัดหรือจะสร้างกุฏิเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นอะไรที่เราไปลบหลู่ไม่ได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ มีหลายที่ที่เปิดให้เช่าวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายนะครับวัดโพใหญ่ก็เช่นกันนะวัดไร่ขิงอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะนะครับท้าวเวสสุวรรณการบูชาเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้ชีวิตการเงินดีขึ้นเพราะท่านจะช่วยในเรื่องของการรักษาทรัพย์เพราะท่านเป็นธนบดีนะฮะเจ้าทรัพย์แห่งสมบัติและความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหมครับมีประโยชน์เยอะมากมายครับยังไงก็ กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบนบานอะไรก็อย่าลืมแก้บนแล้วกันเนาะสุดท้ายท้ายสุดก็คือเรานะครับเป็นตัวของตัวเองความสามารถของเราเนี่ยอันนี้คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วความสามารถของเราคือที่สุดอยู่แล้วผลเหตุผลมันก็มาจากสิ่งที่เราทำนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเราเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ